สวัสดีค่ะ ผู้ที่ติดตามช่อง Popklin นะคะ วันนี้เราจะมาเสนอ มุมสวยๆที่ตำนานโป่งนะคะ เป็นมุมมุ้งมิ้งกับมุมไม้ไผ่สานนะคะ กับท่าโพสในแบบต่างๆนะคะของเราของเราเป็นการแนะแนวท่าทางนะคะทำตามกันได้ หรือใครจะมีท่าโพสในแบบต่างๆก็โพสไป จุดเช็คอินนะคะสวยๆเยอะมากมายนะคะ ที่ตำนานโป่งนะคะ บางละมุงชลบุรีนะคะ ตอนนี้เที่ยวได้แล้ว ก็อย่าลืมพกแมสไปด้วยนะคะ อันนี้เราถ่ายในที่โล่งกว้างนะคะ ก็สามารถถอดแมสได้นะคะ แต่ถ้าเราเดินไปพบปะผู้คนเยอะๆนะคะ เราก็ต้องใส่แมสเหมือนเดิมนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากช่อง Popklin
ไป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 เราไปเที่ยวกัน ไปเราไปเที่ยวกัน ไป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 เราไปเที่ยวกัน ไปเราไปเที่ยวกัน เฮ้ยเราอยากไปทะเลอ่ะ เฮ้ยเราอยากไปภูเขา เฮ้ยเราอยากไปดูดอกไม้ เฮ้ยหรือเราจะไปภูเขา เออเราอยากไปดูดาวอ่ะ เออเราอยากไปดูดาว เออแล้วเราจะไปกางเต็นท์เราอยากไปดูทะเลหมอก เราอยากจะไปตรงไหนนะคิดไม่ออก ไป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 เราจะไปไหนกันดีนะ ไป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 เราจะไปไหนกันดี เฮ้ยทำไมฝนมันตกอ่ะทำไมฝนตกไม่หยุด เฮ้ยพายุมันเข้าเราจะไปทะเลยังไงล่ะอ๋อหรือว่าเราจะไปภูเขาภูเขา จะมีฝนดาวตกไหมจะมีฝนดาวตกไหมก็ฝนมันตก เราจะไปที่ไหนอ่ะ เราจะไปดูทะเลหมอกเราจะไปดูที่ไหนอ่ะ ไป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 เราจะไปเที่ยวที่ไหนอ่ะ เราจะไปเที่ยวที่ไหนอ่ะ ก็คิดไม่ออก ก็ฝนมันตก ฝนมันตก ฉันก็คิดไม่ออก อยากจะไปที่ไหนนะ อยากจะไปที่ไหน จะไปเที่ยวที่ไหน ก็ยังคิดไม่ออก เพราะว่าฝนมันตก ฝนมันตก ฉันก็เลยคิดไม่ออก เธอคิดให้ที เราจะไปที่ไหนกันดีอ่ะ เราจะไปที่ไหนกันดีอ่ะ ไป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 เที่ยวที่ไหนกันดีอ่ะ ไปเที่ยวที่ไหนกัน ลองถามซิริสิซิริรู้หรือเปล่า ว่ามีที่ที่ไหนพอให้เราจะไปเที่ยวซิริซิริบอกว่าฝนมันตกถนนมันลื่นเธอรู้หรือเปล่าขับรถระวังนะซิริบอกว่าฝนมันตกเธอรู้หรือเปล่าขับรถดีๆนะไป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 ก็อยากจะไปเที่ยวก็อยากจะไปเดินเล่นเซลฟี่ถ่ายรูปแต่ฝนมันตกแต่ฝนมันตกก็ยังไม่ได้ไปไหน ไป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 ไม่รู้จะไปไหนไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหน ไปเที่ยวกันนะไปเที่ยวกันนะก็ยังไม่รู้จะไปไหนดี ก็อยากจะขับรถอยากจะไปเดินเล่น
สำหรับผู้ที่จะไปเที่ยวที่ตำนานโป่งนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าเห็นมีแบบว่าช่างภาพนะคะ มาคอยวิ่งถ่ายรูปเรานะคะ เพราะเขาจะไปทำของที่ระลึกมาให้เรานะคะ ก็จะเป็นนาฬิกานะคะ อ่า สามภาพนะคะ จะแปะสามภาพนะคะ ก็สามร้อยบาทนะคะ เป็นนาฬิกาที่สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ก็ถ้าเห็นช่างภาพวิ่งมาถ่ายรูปเรานะคะ เราก็โพสท่าสวยๆไปเลยนะคะ อ่าสำหรับ Popklin นะ Popklin ก็งงนะคะโอ๊ยวิ่งมาถ่ายกันใหญ่ตกใจหมดเลยนะคะ อยู่ดีก็มาแบบกดชัตเตอร์รัวๆเลยนะคะ เราก็แบบโพสไประแวงไปนะว่าเขาจะมาทำอะไรนะคะ อันนี้ก็ตื่นตกใจไปนิดนึงนะคะ <laughs> ค่าชมสวนตรงนี้นะคะ สี่สิบ บาทนะคะ คนละ สี่สิบ บาท ถ้าใครจะทานข้าวแกงบุฟเฟ่นะคะ เป็นข้าวแกงปักใต้นะคะ ก็คนละ เก้าสิบแปด บาท ซึ่งก็จะมีของหวานไอศครีมค่ะ แล้วก็มีขนมจีนนะคะ ก็ตักมาแล้วก็ต้องทานให้หมดนะคะ แล้วก็มันจะเผ็ดนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นข้าวแกงปักใต้นะคะ ก็ค่อยๆตักมานะคะ ชิมดูก่อนนะคะว่า อ่ารสชาติเป็นไงนะคะ ก็อย่าตักมาเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเผ็ดแล้วเราจะกินไม่ได้นะคะ ก็น้องโอเกะนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามันเผ็ดนะคะ ก็ราดมาซะเยอะเลยนะคะ ราดน้ำแกงมานะคะ ก็เผ็ดนะคะ ก็เลยต้องเอาน้ำซุปนะคะ ล้างเส้นขนมจีน เพื่อเป็นการรับผิดชอบในสิ่งที่เราตักมานะคะ เพราะเราต้องทานให้หมด น่าสงสารน้องเกะมากเลย ด้วยความปรารถนาดีนะคะ จากช่อง Popklin ที่ตำนานโป่งนี้นะคะ ก็จะมีชมสวนนี่นะคะ ที่เราเดินชมสวนแล้วก็ถ่ายรูปตามจุดเช็คอินนะคะ ก็จะมีดอกไม้นะคะ ทุ่งดอกไม้นะคะ แบบกว้างมากนะคะ แล้วก็มีรถตุ๊กๆนะคะ มาวิ่งรอรับเรานะคะ ก็เป็นบริการฟรีนะคะ แต่ถ้าใครแบบว่าขับรถแบบว่ารถภูเขารถคาร์ทรถแบบว่าที่เขาขับกันเป็นนะคะ ก็มีบริการนะคะ สามร้อย ห้าร้อยนะคะ ราคา อ่า ก็ราคานะคะ ก็มาติดต่อถามสอบถามกันได้นะคะ ก็มีพวกอะไรอะ โหนสลิงนะคะ การละเล่นแบบ extreme นะคะ ก็ราคา สามร้อย ห้าร้อยนะคะ อันนี้เราไปถามมาแล้ว ก็มีขี่ม้านั่งช้างคนละ สองร้อย บาทนะคะ ขี่ม้าน่าจะห้าหรือเจ็ดร้อยนะคะ อ่า ตำนานโป่งนะคะ จะมีสองจุดนะคะ จะมีจุดที่เราเข้ามานี้ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกันเลย แต่ว่าจะเป็นคนละที่นะคะ ก็เสียค่าบัตรเข้านะคะ สองที่นะคะ ถ้าจะไปสองที่ก็เสียสองที่นะคะ อันนี้เราก็มาจุดตรงนี้นะคะ แค่จุดตรงนี้นะคะ เราก็เดินแบบ ไม่ทั่วแล้วนะคะ เดินจนเจ็บเท้าเลยนะคะ เพราะวันนี้เราใส่ส้นสูงนะคะ ถ้าใครจะมาเดินแบบนี้นะคะ มันต้องใส่ผ้าใบนะคะ มันถึงจะเดินได้เยอะนะคะ ที่แรกนะคะ เราว่าเราจะไปอีกที่หนึ่งนะคะ แต่เราอ่ะเจ็บเท้าแล้วนะคะ เพราะว่ารองเท้ามันสูง เราก็เลยกลับบ้านดีกว่า เดินไม่ไหวแล้ว วันนี้ก็เลยได้แค่ที่เดียวนะคะ สำหรับ การท่องเที่ยวนะคะ ในจังหวัดชลบุรีนะคะ ก็มีสถานที่มากมายนะคะ ก็อย่าลืมแวะมาท่องเที่ยวกันนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็เปิดให้บริการแล้วนะคะ โอเค ก็ถ้าชอบคลิปเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะ
ไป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 เราไปเที่ยวกันไปเราไปเที่ยวกันไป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 เราไปเที่ยว